เห็นผมไหม ตอนนี้ผมอยู่ในอุโมงค์น้ำแข็งครับ
กราเซีย
ซึ่งอยู่บนยอดเขาทิสลิสเหมือนกัน อันนี้เรียกว่ากลาเซีย เราสามารถที่จะเลือกคำบรรยายได้ว่าจะฟังภาษาอะไร แล้วก็ที่นี่มีภาษาไทยด้วย และนอกจากเลือกภาษาแล้ว ยังสามารถที่จะกดเพลงฟังได้ด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมกด funky แดนกระจาย ภายในนี้ผนังที่คุณเห็นนี่คือน้ำแข็งนะครับเนี่ย น้ำแข็ง เย็นมาก น้ำแข็งล้วนๆครับ มันคือถ้ำน้ำแข็งนั่นเอง
เออสวย
ตรงนี้น่าถ่ายรูป
นี่แหละครับ กลาเซีย